สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับแฟนบอลเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารที่น่าสนใจ หากอยากสนุกตื่นเต้น เร้าใจ สามารถแอดไลน์ได้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ วิเคราะห์คัดบอลโลก 2022 โซนอเมริกาใต้ อาร์เจนตินาทีมอันดับ 2 ปะทะชิลีทีมอันดับ 6 ณ สนามเอสตาดิโออูนิโคมาเดเดอซิอูซิดาเดส เวลา 7 นาฬิกา ราคาบอลอาร์เจนตินาต่อ 1 ลูก-5 เลโอเนล สกาโลนีกุนซืออาร์เจนตินไม่มีนักเตะถอนตัวก่อนในเกมนัดนี้ ส่วนใหญ่ที่เรียกเข้ามาเป็นพวกฟอร์มดีกับต้นสังกัด และก็มีหน้าเก่าขาประจำอย่างเลโอเนล เมสซี่ เซอร์คิโอ เกโร อังเคล ดิมาเรีย และนิโคลัส โอตาเมนดี้ที่ยังเป็นแกนหลัก การจัดทัพจะมาในระบบ 3-4-1-2 เลาตาโร มาร์ติเนส อังเคล คอเรีย น่าจะยืนหัวหอกคู่ แดนกลางเลอันโด ปาเรเดส และมาคอส ซากุนยาเดินเกมร่วมกัน ส่วนชิลี มาติน ลาเซเดอย่างใช้ตัวเก๋าอย่างอเล็กซิส ซานเชส เอลิก ปูกา ชาวอาลันกิส มาริโซ อิสลา คาริโอ บาโว รวมไปถึงการีเมเดลเป็นแกนหลักในทีมชุดนี้เหมือนเดิม หน้าใหม่ที่เรียกเข้ามาก็มีปราบปลาย อย่างไรก็ตามแดนกลางอาร์ตูโร วิดาลไม่มีชื่อเพราะมีอาการบาดเจ็บรบกวน ตั้งแต่เล่นให้กับอินเตอร์มิลาน อาร์เจนตินาชุดนี้เป็นพวกเล่นดีจริง บวกนักเตะประสบการณ์สูง ดังนั้นไม่แปลกที่ผลงานในรอบคัดเลือกก่อนหน้านี้จะดีพอตัว เกมนี้ได้เล่นในรังเจอชิลีไม่น่ายาก เพราะชิลียังใช้นักเตะตกรุ่นเป็นแกนหลักเยอะ ผลงานในรอบคัดเลือกก็ไม่ค่อยจะดี เทียบขุมกำลังและฟอร์มความมั่นใจ ตอนนี้อาร์เจนตินาฉีกชิลีออกไปแล้ว มั่นใจเปิดบ้านเก็บ 3 แต้มสำคัญได้แน่ ฟันธงอาร์เจนชนะ 3-1 วิเคราะห์คัดบอลโลก 2022 รอบคัดเลือกโซนอเมริกาใต้ อุรุกวัยอันดับ 5 เจอกับปารากวัยอันดับ 4 ณ สนามเอสตาดิโอ ซานเตนาริโอ เวลา 5 นาฬิกา ราคาบอลอุรุกวัยต่อ 0.75 อุรุกวัยจะเสียจอร์เจียนเดออาราสกาเอตากองกลางฟลาเมงโกที่ติดโควิดและถอนตัวออกไปเรียบร้อยแล้ว ส่วนแผงหลังคัวกินบิเกเรสหน้าใหม่ก็ถอนตัวเพราะบาดเจ็บ ขณะที่เอดิสันคาวานี่หัวหอกปีศาจแดงไม่ได้ติดทีมเข้ามาเพราะเพิ่งเล่นยูโรปาลีกสภาพความฟิตไม่ดีเท่าไหร่ แต่สำหรับคู่หูลุยโซเรสยังพร้อมรับใช้ทีมนัดนี้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงแน่นอน ส่วนเอดูอาโด เบริซี่เฮดโค้ชปารากวัยไม่มีนักเตะถอนตัว มิเกล อามิรองกองหน้านิวคาสเซิลยังเป็นแกนหลักเหมือนเดิม ส่วนแนวรับฟาเบียน บานบูเอน่ายังพร้อมประจำการ เกมนี้จะมาในระบบ 4-3-3 อุรุกวัยมีสถิติที่ดีในการเจอปารากวัย 2 นัดล่าสุดชนะรวด ขุมกำลังทีมจอมโหดเยอะและดีกว่า ปารากวัยนักเตะส่วนใหญ่เล่นในระดับที่อ่อนกว่ามาก แม้พวกเขาจะแพ้ยากในหลายเกมที่ผ่านมา แต่บอลมันก็แพ้ทางกันอยู่ นัดนี้ยังมั่นใจอุรุกวัยน่าจะทำได้ดี หวังเจ้าบ้านไปได้เลย ผลที่คาดอุรุกวัยชนะ 2-0 สกายเบ็ดบริษัทนักพนันที่ถูกกฎหมายของอังกฤษ ยกให้ทีมชาติฝรั่งเศสและทีมชาติอังกฤษเป็นเต็งหนึ่งร่วมกัน ที่จะคว้าแชมป์ฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติยุโรปยูโร 2020 ที่เลื่อนมาแข่งขันกันในวันที่ 11 มิถุนายนถึง 11 กรกฎาคมนี้ ทั้ง 24 ชาติที่ลงการแข่งขันรอบสุดท้าย ได้ประกาศรายชื่อ 26 นักเตะของตัวเองออกมาทั้งหมดแล้ว และร้านภูเมืองผู้ดีก็ราคาให้ตาไก่และสิงโตคำราม เป็นเต็งหนึ่งร่วมที่อัตราต่อรอง 5-1 ขณะที่เบลเยียมรั้งเต็ง 3 ในราคา 6-1 ส่วนเต็ง 4 เป็นเยอรมัน ราคา 15-2 ด้านโปรตุเกสแชมป์เก่าเป็นเต็ง 5 ร่วมกับสเปนที่อัตราต่อรอง 8-1 อัตราต่อรองแชมป์ยูโร 2020 1. ฝรั่งเศสและอังกฤษ 5-1 3. เบลเยียม 6-1 4. เยอรมัน 15-2 5. โปรตุเกสและสเปน 8-1 7. อิตาลีและฮอลแลนด์ 11-1 9. เดนมาร์กและโครเอเชีย 33-1 11. ตุรกีและสวิตเซอร์แลนด์ ยูเครนรัสเซีย 66-1 15. โปแลนด์และสวีเดน 80-1 17. ออสเตรียและเวลส์ 100-1 19. เช็ก สกอตแลนด์ สโลวาเกีย 150-1 22. ฟินแลนด์ 250-1 23. ฮังการีและมาซิโดเนียเหนือ 500-1 เกเรต เซาเกตประกาศรายชื่อ 26 ขุนพลที่จะลงสนามในยูโร 2020 ในช่วงซัมเมอร์นี้เป็นที่เรียบร้อย หลังจากที่เรียกนักเตะเข้ามารายงานตัว 33 คนก่อนหน้านี้ ก่อนการประกาศเพียงไม่กี่ชั่วโมงมีรายงานว่าเมสันกรีนวูดศูนย์หน้าดาวรุ่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องถอนตัวออกจากทีมเป็นรายแรกหลังจากมีอาการบาดเจ็บ ส่วนนักเตะอีก 6 รายที่โดนตัดชื่อออกในครั้งนี้ก็คือ เจสซี่ลินการ์ด เบนกอดฟรี อารอนแรมเดล โอลี่วัตกิน เจมส์วอร์ดพราวและเบนไวท์ซึ่งทั้งหมดจะยังคงอยู่กับทีมต่อไปเป็นเวลา 1 สัปดาห์ ก่อนที่ทัวร์นาเมนต์จะเริ่มต้นขึ้น สิงโตคำรามถูกจัดให้อยู่ในกลุ่มดีโดยมีสกอตแลนด์ โครเอเชีย เช็ก เป็นเพื่อนร่วมกลุ่ม ซึ่งกลุ่มนี้จะลงเล่นที่สนามเวมบลีย์และแฮมเดนพาร์ค เกมแรกของพวกเขาจะพบกับโครเอเชียในวันที่ 13 มิถุนายน จากนั้นจะเจอกับสกอตแลนด์และเช็ก โดยจะลงเล่นที่เวมบลีย์ในลอนดอนทุกเกม สำหรับ 26 รายชื่อนักเตะทีมชาติอังกฤษมีดังนี้ ผู้รักษาประตู ดีนเฮนเดอร์สันจากแมนยูไนเต็ด แซมจอห์นสโตนจากเวสต์บรอมวิช จอร์แดนพิกฟอร์ดจากเอเวอร์ตัน กองหลัง เทนอเล็กซานเดอร์อาร์โนจากลิเวอร์พูล เบนชิเวลจากเชลซี คอนอล โคอาดีจากวูฟแฮมตัน รีซ เจมส์จากเชลซี แฮร์รี่แม็กไกวร์จากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ไทรอนมิงจากแอสตันวิลล่า ลุคชอจากแมนยูไนเต็ด จอห์นสโตนจากแมนซิตี้ คีแรนทิปเปียจากแอตเลติโกมาดริด คลายวอลเกอร์จากแมนซิตี้ กองกลาง จูดเบลลิงแฮมจากดอร์ทมุนด์ จอร์แดนแฮนเดอร์สันจากลิเวอร์พูล เมสันเมาท์จากเชลซี คานวินฟิลิปจากลีดยูไนเต็ด ดิแคนไรท์จากเวสต์แฮมยูไนเต็ด กองหน้า โดมินิกคัลเวิร์ตเลวิลจากเอเวอร์ตัน ฟิลโฟเดนจากแมนซิตี้ แจ็คกิลีจากแอสตันวิลล่า แฮร์รี่เคนจากสเปอร์ มาคาร์ฟอร์ดจากแมนยูไนเต็ด บุคโยซาก้าจากอาร์เซนอล เจดอนซานโชจากดอร์ทมุนด์และราฮีมสเตอร์ลิงจากแมนซิตี้ สมาคมนักฟุตบอลอาชีพของอังกฤษหรือ PFA ประกาศรายชื่อ6นักเตะที่ถูกเสนอเข้าชิง รางวัลนักเตะดาวรุ่งยอดเยี่ยมแห่งปีของฤดูกาลนำโดยเจ้าของรางวัลนี้เมื่อปีที่แล้ว เทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์ แบ็คขวาจากลิเวอร์พูล ส่วนอีก 5 คนประกอบด้วยฟิลโฟเดนของแมนซิตี้ที่มีชื่อเข้าชิงรางวัลใหญ่ของ PFA ด้วย เมสันเมาท์ของเชลซีก็มีชื่อเข้าชิงรางวัลแห่งปีของพรีเมียร์ลีก บุคโยซาก้าของอาร์เซนอล ดิแคนไรท์ของเวสต์แฮมยูไนเต็ดและเมสันกรีนวูดของแมนยูไนเต็ด ซึ่งมีเพียงรายสุดท้ายที่ไม่ได้มีชื่ออยู่ในทีมชาติอังกฤษเพราะมีอาการบาดเจ็บ ทั้งนี้หากนักเตะดาวรุ่งยอดเยี่ยมแห่งปีตกเป็นของเทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์อีกปี เขาจะกลายเป็นนักเตะคนที่ 5 ที่ได้รางวัลนี้ 2 ครั้งต่อจากไรอันกิก ร็อบบี้ฟาวเลอร์ เวนรูนี่ และเดเล่อาลี ลิโอ เฟอร์ดินานด์อดีตยอดกองหลังของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสโมสรชั้นนำแห่งศึกพรีเมียร์ลีกกล่าวว่าที่จริงแล้วแฮร์รี่แม็กไกวร์กัปตันทีมปีศาจแดงไม่ควรติดทีมชาติอังกฤษชุดสู้ศึกยูโร 2020 ด้วยซ้ำ กาเรต เซาเกตผู้จัดการทีมชาติอังกฤษตัดสินใจเรียกแม็กไกวร์ติดทีมชุด 26 คนสุดท้ายในการสู้ศึกยูโรหลังจากที่ซีซั่นนี้อดีตแข้งจากเลสเตอร์ซิตี้ทำผลงานได้อย่างโดดเด่น อย่างไรก็ตามที่จริงในช่วงโค้งสุดท้ายของฤดูกาลเขาไม่ได้ลงเล่นให้กับทีมหลังจากมีอาการบาดเจ็บตรงเอ็นข้อเท้า โดยตอนนี้แม็กไกวร์ยังไม่ฟิตเต็มที่ด้วยซ้ำ เฟอร์ดินานด์กล่าวว่า อังกฤษต้องการเซนเตอร์แบ็กอีกหนึ่งคน รายชื่อที่ออกมามันดูเหมือนกับว่าเซาเกตจะใช้แผนกองหลัง 3 คน แต่แฮร์รี่แม็กไกวร์ไม่ฟิตด้วยซ้ำถ้าเป็นผมจะไม่เรียกแม็กไกวร์ติดทีมเขาไม่มีทางฟิตทันแน่ๆมันไม่สมเหตุสมผลเอาซะเลย ผมเคยอยู่กับขุมกำลังชุดที่มีนักเตะไม่ฟิตติดอยู่ในทีมมาแล้วและพวกเขาก็โชว์ฟอร์มเก่งไม่ได้ในตอนที่ไม่ได้เป็นตัวของตัวเอง มันเคยเกิดขึ้นกับเดวิดเบคแฮมและเวนรูนี่มาแล้วแม้ว่าแม็กควายจะเก่งแค่ไหนแต่เขาไม่ใช่เบคแฮมหรือวาซ่าและผมไม่คิดว่าคุณจะเรียกนักเตะที่ไม่ฟิต 100% เต็มติดทีมมันเป็นเรื่องยากที่จะกลับมาเล่นในจังหวะเดิมๆได้ แจ็ค กรีลิชกองกลางตัวเก่งของแอสตันวิลล่าสนใจที่จะย้ายไปอยู่กับแมนซิตี้มากกว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตามรายงานของเดียแอตแลนติกสื่อกีฬาชั้นนำกรีลิชทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในฤดูกาลที่ผ่านมา ทำให้เขาตกเป็นข่าวเกี่ยวกับการย้ายทีมอย่างหนัก ซึ่งช่วงที่ผ่านมาทีมที่มีข่าวกับเขามากที่สุดก็คือแมนซิตี้กับแมนยูไนเต็ด ก่อนหน้านี้ก็มีรายงานระบุว่าแมนซิตี้พร้อมยื่นข้อเสนอเป็นเงิน100ล้านปอนด์เพื่อจะขอซื้อกรีลิชมาร่วมทัพซึ่งหากเป็นเช่นนั้นจริงมันจะทำให้ดาวเตะวัย 25 รายนี้ เป็นนักเตะสัญชาติอังกฤษคนแรกที่ได้ย้ายทีมด้วยค่าตัวระดับเลข 3 หลักเลยทีเดียว